ไพ่อยากบอกอะไรณตอนนี้นะคะสำหรับคนที่ผ่านมาเห็นคลิปรีลของแม่หมอ ตอนนี้คือไพ่ใบแรกนะเขาบอกว่าคุณเป็นคนที่เซนส์แรงเซนส์จัดด้วยนะเป็นคนที่มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำหากใครที่ดีไม่ดีนะคะคุณรู้หมดเลยตั้งแต่เขาเดินเข้ามาหาคุณตั้งแต่800 เมตรตั้งแต่หน้าปากซอยนะคุณรู้ด้วยว่าคนนี้คบได้หรือไม่คบหรือเข้ามาหาคุณเพราะว่าหวังผลประโยชน์ไหมหรือเขาเป็นคนที่ลักษณะยังไงคุณดูออก หมดเลยตั้งแต่ครั้งแรกที่คุณเจอช่วงนี้คุณเซนส์แรงมากนะนี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกเราแล้ว ไพ่ใบต่อมานะคะ The Emperor โอ้โหได้ไพ่ตัวแทนของนักการเมือง นักปกครองคนที่มีอำนาจ มีบารมีมากๆผู้คนเห็นคุณแล้วเขารู้สึกเกรงขามรู้สึกเกรงกลัวในอำนาจบารมีของคุณนะ คุณดูสิ ไม่ธรรมดาเลยนะชาวกองนี้หากคุณมีปัญหาที่ทำงานนะแม่หมอมองว่า เร็วๆนี้ปัญหาอะไรก็แล้วแต่ต่างๆมันจะจบไปแล้วคุณจะจัดการมันได้เหมือนทุกครั้งที่คุณผ่านมันมานะ โอ้โหแล้วช่วงนี้คือคุณเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์มีความเป็น คนที่น่า ดึงดูดเป็นคนที่น่าค้นหาเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์ลึกลับนะคะแล้วก็ดูซับซ้อนจนบางครั้งบางคราคนรักคนที่แอบชอบคุณเนี่ยก็ไม่เข้าใจคุณเหมือนกันแต่ตรงนี้มันคือจุดเด่นที่ทำให้เขาเนี่ยอยากเข้าหาคุณมากขึ้นเหมือนคุณจะดึงดูดน่ะ ดึงดูดเพศตรงข้ามนะคะให้เขาเข้าหาคุณเพราะว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์เมตตา ดูลึกลับน่าค้นหามากๆโอ้ยแล้วหากใครมีคนรักอยู่นะคนรักของคุณคนที่คุณแอบชอบอยู่ความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนนะคะ เขามองว่าเขาเป็นคนที่หึงหวงคุณมากเลยตอนนี้นะเขาเป็นคนที่ไม่พร้อมที่จะเห็นคุณเนี่ยตกไปเป็นของคนอื่นหรือเห็นคุณเนี่ยที่จะเปิดโอกาสให้กับคนใหม่ๆเขายังไม่พร้อม นะแล้วเขาค่อนข้างจะหึงหวงคุณมากช่วงนี้นะทั้งเก็บเหรียญไว้ที่มือที่หัวที่เท้าคือทั้งกอดรัดฟัดเหวี่ยงเก็บไว้คือของของฉันของของฉันคนเดียวใครห้ามแตะใครห้ามยุ่งเด็ดขาด ฉันหวงของฉันมากๆ โอ้โหพลังงานของคุณดีมากเลยอะแล้วไพ่บอกว่าปัญหาอะไรก็แล้วแต่แม้แต่อุปสรรคนะคะมันมีโอกาสที่จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีและช่วงนี้คือ คุณกำลังจะก้าวข้ามปัญหาทุกอย่างเลยอะนะ อุปสรรค หนี้สิน ปัญหาเรื่องความรัก ปัญหาทุกอย่างที่คุณกังวลใจตลอดที่มันผ่านมายาวนานนะที่คุณมีความเครียดเรื่องนั้นๆน่ะมากๆจนหาทางออกไม่เจอเพราะว่าคิดไปเองก็ยังมีเลยนะเพราะเราเป็นคนที่คิดมากนะแต่ว่าไพ่ใบนี้ออกมาให้คุณสบายใจหายห่วงได้เลย คุณจะก้าว ข้ามผ่านปัญหานั้นๆไปได้อย่างแน่นอน นะคะ แล้วยังไงต่อคะ โอ้ยแล้วคือมีพระแม่ เจ้าแม่เจ้าพ่อด้านความรักเทพด้านความรักต่างๆเข้ามา อวยพรให้คุณสมหวังในความรักหากคุณแอบชอบใครอยู่คุณแอบรักใครอยู่คุณมีโอกาสจะได้สมหวังจะได้ประสบความสำเร็จกับคนที่คุณรัก แล้วท่านจะช่วยคุณสมหวังในเรื่องความรักคุณจะได้สมหวังได้พัฒนาความสัมพันธ์กับคนที่คุณรักเขาอย่างแน่นอน มีเทพออกมาปกปักรักษาคุณ นี่เสียสิทธิ์ลูกรักเสียสิทธิ์นะเนี่ยชาวกองเนี่ยขอเรื่องความรัก ได้ทุกอย่างเลยที่คุณขอโดยเฉพาะเรื่องความรัก แล้วคุณหากคุณรอข่าวคราวข่าวดีเกี่ยวเรื่องการเงินคุณรอเงินโบนัสเงินปันผลที่คุณลงทุนลงแรงไปก่อนหน้านี้มีโอกาสที่คุณจะได้รับเงินก้อนนี้และได้รับมาเป็นก้อนหลักแสนหลักล้าน 30,000 300,000 3 ล้านนั่นคือราคา ที่คุณลงทุนไปก่อนหน้านี้คุณจะได้รับมันอย่างสาสมสาแก่ใจคุณอย่างแน่นอนนะเป็นไพ่ราคาหลักแสนหลักล้านนะ300,000 3 ล้านชาวกองนี้ที่ผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอของแม่หมอคุณเป็นคนที่ไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดาเลยค่ะเป็นคนที่มีบุญบารมีโอ้โหเนื้อคู่อีกหากใครรอเนื้อคู่คุณจะได้เจอเนื้อคู่ภายในปีนี้และเป็นรักที่สุขสมหวังอ่ะ โอ้ได้เจอคู่ครองคู่บุญคู่บารมี แล้วได้เจอคู่ครองที่เป็นเศรษฐีด้วยนะ มันไม่ใช่คู่ครองธรรมดาแล้วนะอันนี้คือไพ่เศรษฐีเลยนะสามารถที่จะมีเงินเหลือเฟือสามารถจะเอาเงินไปแจกให้กับคนขอทานได้อะคุณคิดดูว่าเขาต้องรวยขนาดไหนอะถึงจะมีเงินไปแจกให้กับคนยากไร้คนขอทานโดยที่เขาไม่ต้องเสียดายเงินเลยแล้วเขาเป็นคนที่จิตใจดีรักความยุติธรรมเห็นไหมเนี่ยรักความยุติธรรมไม่รู้จักคำว่าเจ้าชู้ แสดงว่าชาวกองนี้เป็นคนที่ทำบุญมามากเลยมาเห็นคลิปวิดีโอของแม่หมอแสดงว่าดวงของคุณหากมันปิดอยู่มันกำลังจะเปิดแล้วนี่คือไพ่ประจำวันนี้ที่ไพ่อยากบอกเกี่ยวกับเรื่องของคุณค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่ตรงไม่ตรงยังไงนะคะอย่าลืมเล่าประสบการณ์ผ่านใต้คลิปวิดีโอของแม่หมอแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นค่าครูให้แม่หมอด้วยนะคะแล้วใครที่อยากให้แฟนรักแฟนหลงนะคะแม่หมอขอแนะนำเลยลิปสีผึ้งเสน่ห์แรงคูหลังใช้แฟนทั้งรักทั้งหลงโอ้โหรีวิวเยอะมากรีวิวเยอะทุกวันแม่หมอขอบคุณทุกคนที่กลับมารีวิวให้แม่หมอนะคะลิปสีผึ้ง หลังใช้เนี่ยต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าแฟนทั้งรักทั้งหลงแฟนทั้งให้เงินแฟนทั้งเปย์แฟนซื้อโทรศัพท์มือถือให้แฟนโอนเงินมาให้โอ้ยสารพัดบางคนเซอร์ไพรส์กันในห้องนอนน่ะมีของขวัญมีลูกโป่งนะคะเต็มห้องไปหมดจากที่เขาไม่เคยได้อะไรแบบนี้แต่พอเขาใช้ลิปสีผึ้งหลังใช้แฟนเปย์ไม่หยุดนะทำอะไรเซอร์ไพรส์ให้เขาตลอดบางคนเอาไปแย่งนะคะไปตัดมือที่3ล่าสุดรีวิวล่าสุดเลยลูกดวงบอกว่าแม่ตอนนี้แฟนหนูบอกหนูว่าเขาเลิกกับมือที่3แล้วนะแล้วเขาต้องการที่จะกลับมาคบกับหนูคนเดียวข่าวดีมากๆค่ะนี่คือรีวิวลิปสีผึ้งนะคะลิปสีผึ้งจะเด่นเลยคือเรื่องเสน่ห์เมตตา จะทำให้คนรักคนหลงนะคะเป็นเสน่ห์เมตตาของทุกคนที่พบเห็นทำมาค้าขายขายดีมากดึงดูดทั้งคนรักทั้งคนลูกค้าเก่าคนลูกค้าใหม่กลับมาหาเราเอาไปปิดยอดการขายจะดีมากบางคนเอาไปใช้นะไม่ทันไรเลยขอปู่ว่าปู่วันนี้หนูจะซื้อหวยขอหนูถูกหวยได้ไหมเดี๋ยวหนูจะนำเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญกับคนยากไร้สรุปถูกหวย 20,000 กว่าบาทปู่ให้จริงค่ะสายยานพญานาคศักดิ์สิทธิ์มากตลับนี้ราคา529 บาทส่งฟรีนะแฟนรักแฟนหลงให้คนรักเก่ากลับมาหรือใครที่ต้องการราคาที่มัน drop ลงมาหน่อยแม่หมอขอแนะนำเลยน้ำจันเย็นเลงคุณคราชน้ำจันเย็นเลงคุณคราชจะเสริมเรื่องเสน่ห์เมตตาแล้วก็ขจัดปัดเป่าสิ่งอัปมงคลสิ่งที่ไม่ดีลูกดวงแม่หมอที่เอาไปใช้นะคะมีรีวิวล่าสุดบอกว่าหนูใช้อาบแค่คืนเดียวแฟนส่งข้อความมาบอกว่าจากที่เขาไม่เคยส่งข้อความหาเขาก่อนเลยเป็นตัวเขาเองที่ต้องส่งข้อความหาคนรักก่อนเสมอ เขาส่งมาบอกว่าแม่ เธอทำอะไรอยู่นะทำไมตอบข้อความฉันช้าเลยฉันกระวนกระวายใจมากตอนนี้นั่นคือความลุ่มหลงแล้วจ้ะ นี่คือรีวิวจริงจากลูกค้านะคะน้ำจันเย็นนะคะมีพุทธคุณนะคะสายเสน่ห์นะสายเสน่ห์สายขาวสายยานพญานาคโดยตรง ขวดนี้อาบติดต่อกัน9คืนขวดละ249 บาทส่งฟรีใครสนใจอยากบูชาน้ำจันเย็นหรือลิปสีผึ้งนะคะสอบถามเพิ่มเติมผ่านแชทสีเขียวกับแม่หมอไม่ได้เลย24ชั่วโมงขอดูรีวิวขอดูอะไรได้เลยนะคะ แล้วแม่หมอจะพาทุกคนนะคะไปเที่ยวด้วยกันกับแม่หมอ แม่หมอจัดทริปท่องเที่ยวพาทุกคนไปมูนะคะแม่หมอจะพาทุกคนไปมูนะเพราะแม่หมอเป็นคนที่สายมูเนาะสายเสน่ห์นะอะไรที่ดีที่ปังแม่หมอชอบมากเพราะฉะนั้นแม่หมอจัดทริปท่องเที่ยวนะคะพาทุกคนไปเที่ยววัดพ่อแก่พันล้านคือวัดเขาโลที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะในระยะเวลา2วันกับ1คืนนะคะในราคา 3,599 บาท2วัน1คืนเราได้อะไรบ้างวันแรกนะแม่หมอจะพาทุกคนไปเที่ยววัดดังวัดดังที่สุดในภาคใต้เลยตอนนี้หลวงพ่อเป็นหลวงพ่อที่มีญาณอย่างรู้ได้หมดว่าใครมีองค์เจ้าคนไหนใครเป็นลูกหลานครูหมอมโนราใครเป็นสายยานพญานาคหลวงพ่อแกรู้หมดทุกอย่างเลยนะแล้วรู้จริงด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแม่หมอจะพาทุกคนไปมูไปหาหลวงพ่อนะคะให้หลวงพ่อเจิมหน้าผากนะคะการเจิมหน้าผากการครอบเศียรรับครูนะคะมีความเชื่อว่าจะเสริมเรื่องด้านบารมีเสริมความเป็นสิริมงคลมีเมตตามหานิยมนะคะมีเมตตามหาเสน่ห์ด้วย แล้วยังจะช่วยทำให้มีโชคลาภให้คนที่มีการทำมาค้าขายหากใครติดขัดเรื่องทำมาค้าขายการหาเงินนั้นแนะนำเลยแนะนำมากๆวัดนี้ดังมากและก็เป็นสายมูที่ดี อย่างหนึ่งเลยนะคนภาคใต้ตอนนี้เต็มวัดทุกวันเลยนะแต่แม่หมอได้มีการพูดคุยกับทีมงานแล้วก็บอกว่าจะพาลูกศิษย์ลูกหาไปเที่ยววัดนี้เพราะฉะนั้น1วันเต็มๆเราจะอยู่ที่วัดพ่อแก่พันล้านวัดเขาโล แม่หมอจะพาทุกคนไปทัวร์วัดนี้1วันเต็มๆเพราะว่ามันต้องใช้ระยะเวลาเนาะอย่างเช่นแม่หมอรับจำนวนไม่เกิน100คนนะคะต่อ1รอบ เพราะฉะนั้น100คน แน่นอนค่ะต้องอยู่ในวัด1วันเต็มๆเพราะแต่ละคนอาจจะมีองค์เจ้ามีสายยานพญานาคอะไรก็ต้องใช้ระยะเวลาในการครอบเศียรนะคะเพื่อรับครูมาอยู่กับเราส่วนบางคนที่ไม่ต้องการครอบเศียรไม่เป็นไรค่ะเราสามารถเจิมณ เสน่ห์เมตตาได้เจิมหน้าผากเราได้เจิมหน้าของเราได้เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลเสริมความเป็นมหาเสน่ห์นะคะแล้วก็ไปไหนมาไหนจะทำให้คนเนี่ยมีแต่คนรักคนเมตตานะเสริมอย่างเดียวก็ได้นะคะแล้วก็วันที่2นะคะแม่หมอจะพาทุกคนไปเที่ยววัดยางใหญ่ก็คือวัดตาพลานบุญครูหมอมโนรานะคะเป็นครูบาอาจารย์ของแม่หมอเองนะคะตาพลานบุญแล้วก็พาไปเที่ยวที่วัดเจดีย์ไอไข่นะคะวัดเจดีย์ไอไข่ก็คือคนภาคใต้เขาจะนิยมไปวัดเจดีย์ไอไข่เพราะว่ามีชื่อเสียงโด่งดังเรื่องการขอโชคขอลาภ ไอไข่ดังมากและปิดท้ายด้วยพาทุกคนไปที่วัดก้างปลานะคะไปชมวัฒนธรรมนะคะการครอบเศียรการเป็น ลูกหลานครูหมอมโนรานะคะเกี่ยวกับวัฒนธรรมมโนรานะคะอันนี้ ดีมากแล้วปิดท้ายนะคะวันที่2เราไปเที่ยววัดกันเสร็จแล้วนะคะแม่หมอจะพาทุกคนกลับมาที่สำนักของแม่หมอและแม่หมอจะทำพิธีกรรมเสริมเสน่ห์เมตตาด้วยการอาบน้ำจันเย็นเลงคูนาคราชนะคะเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลเสริมความเป็นเสน่ห์เมตตาให้กับทุกคนก่อนกลับบ้านเพราะฉะนั้นการมาเที่ยวมามูนะคะกับแม่หมอได้อะไรกลับไปเยอะอย่างแน่นอนไม่ควรพลาดนะคะในราคาโปรโมชั่นนะคะ ที่พักฟรีอาหารฟรีนะแล้วก็ยังได้ครอบเศียรนะคะรับครอบเศียรครอบครูนะคะกับพระอาจารย์ชื่อดังในภาคใต้อีกด้วยในราคาไม่แพงเลยค่ะราคาแค่ 3,599 บาทฟังไม่ผิดค่ะราคา 3,599 บาทจำนวน2วัน1คืนเราจะนัดเจอกันที่สนามบินดอนเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีและแม่หมอจะพารถทัวร์นะคะเราจะนั่งรถทัวร์ไปเที่ยว แม่หมอจะพาทัวร์ไปรับทุกคนที่สนามบินดอนเมืองสุราษฎร์ธานีเจอกันที่นั่นเลยตั้งแต่ตอนเช้านะ แม่หมอมีโอกาสที่จะจัดนะคะจัดทัวร์นะคะในเดือนต่างๆเพราะฉะนั้นใครสนใจสามารถสอบถามสั่งจองที่นั่งนะคะกับแม่หมอผ่านทางแอปสีเขียวทางไลน์มาได้เลย24ชั่วโมงไม่ต้องเกรงใจถามสอบถามกันได้ว่าไปช่วงไหนอะไรยังไงสอบถามเพิ่มเติมได้เลยไม่ต้องกลัวนะคะถามได้ตลอดเวลานะคะ